ครับสวัสดีครับ เอ่อ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็จะมา แนะนำ การทำไขควงนะครับผม ช่วงนี้เป็นวันหยุดแรงงานนะครับ ก็ เอาให้เข้ากับบรรยากาศสักนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทำกันเลยนะครับผม ครับผมก็ อันดับแรกนะครับผมก็จะมาสร้าง สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมมุมมนนะครับผม จะเอาขนาดไหนแล้วก็ลากไป ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะไปใส่สีนะครับ ใส่สีให้มัน งั้นผมเอาสีเขียวนะครับ สีเขียว นะฮะ ก็สร้างสร้างกราเดี้ยนนะครับ ให้ให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้สีเข้มอยู่สองฝั่งริมนี้ แล้วก็ ตรงกลางให้เป็นสีอ่อนนะครับผม มันก็จะออกมาเป็น ประมาณนี้นะครับ อาจจะลองไล่ให้มันเกลี่ยๆกัน สักนิดหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็สร้างไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่พอใจเรามาปรับทีหลังเอาก็ได้นะครับผม แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นวิธีที่แบบก็ไม่ได้ ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ดูตามแล้วก็ สามารถทำตามได้นะครับ แล้วก็จะสร้าง ที่เป็น ที่มันเป็นส่วนที่ เซาะร่องเข้าไปนะครับผม สังเกตว่าไอ้ไขควงมันก็จะเป็น มันจะมีไอ้ส่วนที่มันเว้าๆเข้าไปนะครับ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ผมก็ดูดสีดูดสีจาก ตัวนี้จะเป็นหลอดดูดสีนะครับหลอดดูดสีจะดูดสีตามที่เราจิ้มจิ้มมันก็จะเป็นไปตามสีนั้นนะครับ อืม สักสองอันนะครับ Copy มาวาง ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนด้ามมันนะครับผม แล้วก็ใช้ วิธีการ ไล่เฉดสีเอาครับมันจะมันก็จะทำให้ดู เหมือนกับมันเป็นเซาะร่องเข้าไปนะครับก็สลับกราเดียนเอานะครับ อ่าครับอ่า เราก็อาจจะต้องมาใส่ ใส่เงาให้มันสักนิดนึงนะครับเพิ่มมิติ ให้กับส่วนส่วนตรงด้ามมันนะครับผม บางคนถ้าไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ผม ผมว่าใส่มันก็จะดู ดูดูมีมิติมากกว่านะ ผมว่านะ โอเคก็ แล้วก็เลือกตรงที่ด้ามมันนะครับ ก็แล้วก็ copy นะครับ copy แล้วก็กด control F นะครับมันมันจะมาอยู่ข้างหน้า วัตถุที่ copy มันจะมาอยู่ข้างหน้านะครับผม กด copy นะครับแล้วก็ control F ครับมันจะมีวัตถุมาอยู่ข้างหน้าซ้อนกันอยู่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ สี่เหลี่ยมก็ได้ ก็มาวาด มาวาดทับ สักประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เลือก วัตถุสองชิ้นนะครับ เลือกเสร็จเราก็ใช้ คุณสมบัติของ Pathfinder นะครับผม คือใช้ตัวนี้นะครับ intersect นะครับ intersect ตัวนี้มันจะ มันจะตัดวัตถุ ที่อยู่ด้านนอกออกไปนะครับส่วนที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยมันจะเหลือไว้นะครับผม กดไป ปุ๊บอ่า มันก็จะมี วัตถุที่มันตัดกันนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ลากกราเดียนนะครับ ใส่ไปก่อนเลยครับใส่ไปก่อนเลย เอาออกไปนะฮะให้ส่วนเข้มๆนี้อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบน นะ อ่า แล้วก็มาเลือกตรงสี สีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ให้ opacity มันเป็นศูนย์ ให้มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะลากเข้ามาหน่อยอ่า อ่า ส่วนตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีที่เข้มขึ้นนะครับ มันจะได้ดูเหมือนเงานะครับผม อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อาจจะต้องปรับแต่งมัน เพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับ อืม มาต้องมาใช้สีเดียวกันไปเลยนะครับ ส่วนที่ลด opacity เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับตรงนี้ น่าจะให้เป็นสีเดียวกันไปเลยดีกว่านะครับ ปรับเปลี่ยน ส่วนของ blending นะครับ ให้มันเป็น multiply อ่ามันก็จะดู อ่าโอเคกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ อืม ถ้าใครคิดว่ามันเข้มไปหน่อยก็ก็ลดลงมาก็ได้ครับ ลด opacity มา สัก หกสิบ อ่า อืมเพราะว่ามันอ่อนไปหน่อยเนาะเอาแปดสิบแล้วกัน อืม โอเค อ่าทีนี้เราก็เลือกส่วนที่เราทำตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ย ก็มา เอามาไว้ตรงนี้ข้างล่างด้วยนะครับ copy แล้วก็หมุน ถ้าใครกลัววาง จะไม่แม่นนะครับ ก็ ให้กด Ctrl U นะครับ กด Ctrl U มันจะเป็นการ snap เลย snap ที่ตัววัตถุเลยนะครับ มันจะดูดเข้าไปเลย ประมาณนี้นะ อืม นะครับ อ่า มันก็จะดู มีมิติ มากขึ้นนะครับ มันเทียบกับเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ อาจจะดูแบนๆไปนิดนึงนะครับ อ่า ทีนี้เราก็อาจจะต้องมา ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้นะฮะ อาจจะต้องใส่เงา ใส่เงาให้มันสักนิดนึงนะครับผม อ่า ก็ใช้วิธีเดิมครับ วิธีเดิม แล้วก็กด เลือกไว้แล้วก็กด Ctrl C Copy นะครับ แล้วก็ Ctrl F แล้วก็ลาก gradient นะครับ เราต้องการแค่สองสีนะครับ แต่ที่เราเซตไว้เมื่อกี้เนี่ยที่ทำส่วนด้านมาเนี่ยสามสีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ลบมันออกสีหนึ่งนะครับ ลบมันไป ส่วนให้ส่วนเข้มๆนะอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อกี้ผมลากจากบนมาข้างล่างนะครับ จริงๆต้องลากลากจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วมากดสลับตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะสลับกราเดียนให้ นะฮะ เอ่อ ก็ เอาเป็นสีดำนะครับ สีดำส่วนเข้ม สีดำทั้งคู่เลยแล้วกันนะ อ่า แล้วก็เอาตรง ส่วนนี้ ส่วนที่อยู่ที่อยู่ข้างบนเนี่ย ให้มันเป็น opacity ศูนย์นะครับ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ลาก อันนี้ก็ต้องปรับแต่งดูนะครับ ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ลาก ให้เงาขึ้นมาเยอะก็ลากไปเยอะหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ เปลี่ยนให้เป็น multiply นะครับ multiply มันจะดูกลืนไปกับ สีเขียวมากกว่านะครับ อ่า นะครับ อ่า แล้วก็ เอามาใช้กับ เอามาใช้กับ ข้างล่างด้วยนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ผมปรับครับ เวลาเลือกเนี่ยมันจะได้มาทีเดียวกันเลยนะครับ เอา copy มา ปึ๊บอ่า กลับด้านมันนะครับกลับด้านมันอ่า จริงๆถ้ามันมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับมันอาจจะต้อง ให้มันมืด สัก เล็กน้อยนะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตกแต่งเพิ่มเติมนะครับในส่วนด้ามของมันนะครับ ครับทีนี้ ก็มาทำส่วน ส่วนปลายนะครับที่เป็น เป็นเหล็กนะครับผม แล้วก็ใช้ตัว สี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละนะครับลากให้มันยาวๆนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่เราก็ใช้ตัว gradient นะครับผม แล้วก็ลากให้มันเป็นแบบแนวขวางนะครับอ่าเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มันเป็น ให้มันสีขาวมันอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับด้ามส่วนด้ามมัน แล้วก็เราก็ไป สร้าง สร้างสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ polygon เนี่ย polygon tool แล้วก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับผม คลิกหนึ่งทีอ่ามันก็จะมีหน้าต่างมานะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็นสายเลขสามเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม กับด้านกับหัวอ่า ก็ย่อมันนะฮะ อ่า ก็คลิกสามเหลี่ยมไว้หนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ไปที่เครื่องมือตัวนี้ Convert Anchor Point to นะครับผม มามาเลือกส่วนปลายสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนจากมุมตัดเนี่ยให้มันเป็นมุมโค้งนะครับ ให้มันเป็นมุมโค้ง นะ ถ้าอยากจะให้ ยอดเอ้ตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยมันมันลงมาอีกนะครับ แล้วก็ ใช้ลูกศรขาวนะครับ เลือก ก็ลากมันมา อ่า เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเงานะครับ เปลี่ยน การไล่ กราเดียนสักนิดหนึ่งนะครับอ่า ต้องกลับด้านนะครับ ตรงนี้มันน่าจะเป็นสีที่สะท้อนแสงมากกว่านะครับ ก็ มาเปลี่ยน ก็จะเป็น นะเป็น ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นจะเป็นไขควงปากแบนนะครับผม อ่า อ่า ก็จะได้หัวเป็นไขควงปากแบนๆแบบนี้นะครับผม อ่า ก็มีตรงไหนอีกสร้างเงาสักหน่อยนะครับ สร้างเงาให้มันสักหน่อย ไอ้ส่วนเงาเนี่ย <coughs> เคย เคยบอกวิธีการสร้างไปแล้วนะครับ ถ้าใครสงสัยก็กลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับ จะมีบอกไว้แล้วนะครับ การสร้างเงาโดยใช้ เครื่องมือ Blend นะครับ Blend Shape ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ ไขควงนะครับ อ่า ก็ลองเอาไป ประยุกต์ใช้กันดูครับผม ครับ สวัสดีครับ